เอาละค่ะปิดท้ายกันที่ไทยพรีเมียร์ลีกกันนิดนึงนะคะสัปดาห์นี้แข่งครบเก้าคู่ค่ะจะเป็นการพบกันระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดนะคะรองจ่าฝูงวันนี้เปิดบ้านพบกับบางกอกกลาส เอฟ ซี เรื่องของความพร้อมจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
ไทยลีกบิ๊กแมตช์สัปดาห์นี้กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านรับกระต่ายแก้วบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ทีมอันดับสามวันอาทิตย์ที่เก้าสิงหาคมนี้เวลาดี สิบเก้านาฬิกาความพร้อมของเจ้าถิ่นนัดล่าสุดเสมอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแบบสุดมัน สองประตูต่อสอง พลชมชื่นผู้ช่วยผู้สอนเผยทีมจะขาดเพียงแค่ปิยพลผานิชกุลที่เจ็บส่วนคนอื่นๆยังพร้อมลงสนามโดยเฉพาะแนวรุกเรียกว่าฟอร์มกำลังเข้าฝักทั้งมาริโอยูลอฟกี้ธีรศิลป์แดงดาและครีตันซีวามั่นใจจะรักษาสถิติไม่แพ้บางกอกกล๊าส หก ฤดูกาลติดต่อกัน สิบเอ็ด ผู้เล่นเมืองทองที่คาดว่าจะลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม กวินธรรมสัจจานันท์นายทวารลงเฝ้าเสาแผงหลังอาโอยามะกับคิมดองจินยืนเซ็นเตอร์คู่แบ็คขวาสุพรปีนะกาตาโพแบ็คซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ยด้านกลางสามคนดัสกรทองเหลาคุมจังหวะมีสารัตอยู่เย็นกับทิติพันธ์พ่วงจันทร์เดินเกมรุก สามประสานแดนหน้ามาริโอยูลอฟกี้ธีรศิลป์แดงดาและคีตันซีวา ฝั่งทีมเยือนบางกอกกล๊าสผลงานนัดล่าสุดเฉือนเอาชนะเชียงรายยูไนเต็ดแบบสนุก สามต่อสอง จนทำคะแนนเทียบเท่าจ่าฝูงมีลุ้นแย่งแชมป์ในปีนี้อภิสิทธิ์อิมอำไพผู้ช่วยผู้ฝึกสอนเผยว่าเกมกับเมืองทองเป็นเกมที่หนักแต่ได้เตรียมแผนการเล่นไว้แล้วส่วนนักเตะไม่มีปัญหาพร้อมทุกตำแหน่งโดยเฉพาะธนาสิทธิ์สิริพลาที่กำลังอยู่ในช่วง top form สิบเอ็ด ผู้เล่นบางกอกกล๊าสที่คาดว่าจะลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม นฤทธิ์ทวีกุลผู้รักษาประตู แมทธิวสมิธยืนเซ็นเตอร์คู่กับเจษฎากรเหมแดงแบ็คขวาวสันต์หมเสนแบ็คซ้ายสุภชัยคมศิลป์ ด้านกลางพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์คุมเกมให้ดาโก้ทาเชฟกี้กับสุบันเงินประเสริฐปั้นเกมรุก ส่วนสามประสานแดนหน้าบดินทร์พลาหน้าขวาธนาสิทธิ์สิริพลาหน้าซ้ายและอารินาเดซันตาน่ายืนเป็นหน้าเป้าสถิติพบกันในเลกแรกที่บ้าน บี จี เสมอกันมา ศูนย์ต่อศูนย์ และย้อนหลัง หก ปีติดที่บ้านของเมืองทองบางกอกกล๊าสยังไม่เคยบุกไปชนะได้เลยบิ๊กแมตช์ไทยลีกคู่นี้จะเป็นกิเลนผยองคว้าชัยไปได้หรือจะเป็นกระต่ายแก้วบุกมาสร้างเซอร์ไพรส์กำชัยกลับออกไป เก้า สิงหาคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิการู้คำตอบเรวัฒน์แสนเพชรรายงาน
แน่นทั้งลีกต่างประเทศและก็ลีกในไทยนะคะชมได้ทาง พี พี ที วี เอช ดี ค่ะ